มาให้อาหารลิงค่ะมาให้อาหารลิง อะไรให้อาหารลิงน้อย ให้อาหารลิงค่ะว้ายว้ายโยนนี่แม่อย่าจอดไปไปอย่าจอด
ย้อนบักพาลงไปน้ำย้อนบักพาลงไปน้
ไปไปอย่าจอดอย่าจอดมันสิขึ้นอย่าจอดไปไปอย่าจอดอย่าจอด
อย่าจอด ำย้อนบักพาลงไปน้ำอย่าจอด อย่าจอด
ข้าวไหม
อย่าจอด
อย่าจอดไปไป
อย่าจอดไปเลยไปเรื่อยๆ
บักข้าวอยู่นี่ บักข้าวอยู่นี่บักข้าวเร็วๆอย่าจอดไปอย่าจอดอย่าจอด เออ เออฉันยานอย่าจอดเร็ว เอาให้หมด เอาไป ไป ไป มันถึงถึงมันตายใช่ไหม ไปไปเบิดไปกล้วยลูกเบิดไป
โอ้ยแล้วแม่หลวงมันหอยอยู่นะบ๊ายบาย
โอ้ยลุงหอยลุงหอยอยู่ดากกันนี่บายบาย
มันจะขึ้นมาแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้เฝ้าลงเร็ว ไอ้เฝ้าลงมันสิโดดมันสิโดด เมียนลิงออกมา
เดี๋ยวดิ
อันลิงลิงข้างหลังมาบ่ได้พอแล้วลูกพอแล้วบ่ได้เอาลงนั่งลงนั่งลงนั่งลง
อือไปแล้ว
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เออรถข้างหลังมาบ่ได้ ลิงข้างหลัง
บ๊ายบาย
เอาไปแม่
มีมีหอดลูกนะมา
บาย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 
บ๊ายบาย
บ่มีฮอดลูกห้อยดาก
นั่นน่ะ บ๊ายบายเห็นไหมลูก
คนนี้สิว่าเฮาซะ
มีมีลูกตัวนึง
ลิง จอดเต็มทางเนาะ
นี่ได้อีกตัวนึง
ไปไปได้เงี้ยเราก็ขึ้นต้นไม้เร็วบ่ต้องมาใกล้รถรถสิตาม ขึ้นรถไปแล้วเร็ว
บ๊ายบาย โยกสีได้